บทที่ 31 ความจริงที่น่าอัศจรรย์ ทั้งสองกลับไปที่สถานีและตรงไปที่แผนกนิติเวช เฉินซีแจ้งเผิงซีจื้อ ผู้กองเผิงโปรดช่วยผมตรวจสอบบางอย่าง เผิงซีจื้อเหลือบมองเขาอย่างเย็นชาและถามว่า อะไรล่ะ จำเลือดบนอาวุธได้ไหม ผมได้ทดสอบมันแล้ว ไม่ ผมจะไม่ตรวจ DNA ผมจะตรวจปริมาณไขมันในเลือดของมันและเปรียบเทียบกับผู้ตาย เผิงซีจื้อมองไปที่เฉินซีสักครู่แล้วตอบว่า ทำไมผมต้องทำตามคุณ ผมมีงานหลายอย่างในมือและผมไม่มีเวลาทำตามคำขอของคุณ ผู้กองหลินเริ่มสอบสวนครั้งใหม่เหรอ หลินตงซูถาม เขาเพิ่งกลับมาจากที่เกิดเหตุที่ถูกฆ่าและนำหลักฐานบางอย่างกลับมา ตอนนี้ผมยุ่งมากออกไปเถอะ หลินตงซูดึงแขนเสื้อของเฉินซี เราไปกันเถอะ ผู้กองเผิง ทันใดนั้นเฉินซีก็เพิ่มระดับเสียง หลายคนประทับใจในตัวคุณ เพราะคุณเป็นคนมีเหตุผลและเป็นกลาง แต่คุณพูดประโยคที่ว่า ทำไมผมต้องทำตามคุณ ผมคิดว่านี่เป็นคำที่เห็นแก่ตัวมาก เนื่องจากผมมีส่วนร่วมในการไขคดี ทำไมผมจึงใช้ทรัพยากรที่นี่ไม่ได้ เว้นแต่คุณจะทำสิ่งต่างๆตามใครก็ตามที่คุณอยากทำให้เท่านั้น เผิงซีจื้อก็ยืนขึ้นและจ้องตรงไปที่เฉินซี นิสัยและบุคลิกของผมเป็นอย่างไรนั้น ไม่ขึ้นอยู่กับคำพูดของพวกคุณ หลินตงซูรู้สึกหวาดกลัว นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนยั่วยุเผิงซีจื้อตั้งแต่เธอมาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เฉินซีกลับกล้าที่จะยั่วเขา เธอยังคงดึงเสื้อของเฉินซีและบอกให้เขาไป แต่เฉินซีไม่สนใจเธอ เขาพูดเบาๆว่า โปรดช่วยผมด้วยแน่นอน ผมไม่ขออะไรคุณถ้าไม่มีอะไรให้ เฉินซีหยิบห่อลูกอมมินออกมาจากกระเป๋าและวางไว้บนโต๊ะ มันเป็นของเล็กน้อย เผิงซีจื้อตะลึงไปชั่วขณะแล้วยิ้ม คุณเห็นผมเป็นเด็กหรือ ผมไม่สามารถซื้อของแพงกว่านี้ได้ ตรวจไขมันในเลือด ทำไมเราต้องทดสอบสิ่งนี้ คุณต้องอธิบายให้ผมฟัง คุณจะช่วยผมไหม ขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณพูดมีเหตุผลหรือไม่ ผมคิดว่าคุณควรทดสอบมันก่อนเมื่อคุณได้ผลตรวจแล้ว ผมจะอธิบายให้เข้าใจได้ถูกต้องมันจะเข้าใจง่ายขึ้นด้วยวิธีนั้น เผิงซีจื้อคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า คุณอย่าโกหกผมนะ ถ้าคุณโกหกผมแล้วก็ อย่าเดินเข้ามาที่นี่อีกเลย ผมไม่กล้าหรอกเฉินซียิ้ม เผิงซีจื้อไปที่ตู้เย็นที่เก็บตัวอย่างเลือด และเริ่มการทดสอบบนโต๊ะทำงานของเขา เขาเปิดถุงมิ้นที่เฉินซีให้และกินมันในขณะที่ทำการทดสอบ ห้องปฏิบัติการเงียบมากหลินตงซูไม่กล้าพูดเสียงดัง เลือดของคนคนเดียวกันการทดสอบมันมีประโยชน์อะไร มาจากคนเดียวกันหรือเปล่า ทำไมสมองของคุณมีปัญหาหรือ ผมให้คำใบ้ไปมากมายแล้วแต่คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ หลินตงซูตะลึงนี่คุณว่าฉันหรือ แค่พูดเฉยๆเฉินซียิ้มและให้กำลังใจ ที่ผ่านมามีเลือดหลงเหลืออยู่อย่างนั้นหรือ เฉินซีอดไม่ได้ที่จะมองบนอย่างช่วยไม่ได้ สมองของคุณดูเด็กขึ้นทุกวันผมรู้สึกพูดไม่ออกเลย ไปตายสลินตงซูเตะเขา เผิงซีจื้อถือแถบทดสอบไว้ในมือและเงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจ ปริมาณไขมันในเลือดของตัวอย่างเลือดทั้งสองแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ DNA ของพวกเขามันเหมือนกันผมเข้าใจแล้ว พวกเขาเป็นฝาแฝด ฝาแฝดหลินตงซูตกใจมาก ดวงตาของเฉินซียิ้ม นี่คือความจริง คุณรู้ได้ยังไงเผิงซีจื้อถาม ในตอนแรกมันเป็นเพียงการคาดเดาแบบสุ่ม ที่เกิดเหตุจะไม่มีลายนิ้วมือ DNA และเอนไซม์น้ำลายของฆาตกรได้อย่างไร ทำไมฆาตกรถึงไว้ชีวิตเด็กน้อย อีกอย่างหนึ่งเมื่อเราพูดถึงคำว่าแม่และพ่อกับเด็กน้อยในวันนั้น จู่ๆเขาก็แสดงความตื่นตระหนกผิดปกติ ดังนั้นผมจึงไปที่บ้านเกิดของกงเวินเต๋อและพบพ่อแม่ของเขา นี่เป็นเพียงการเดิมพัน ถ้ากงเวินเต๋อวางแผนกับพ่อแม่ของเขาก่อนหรือหลังเหตุการณ์ ผมก็ไม่น่าจะได้รับข้อมูลจากการถามพวกเขา ผมใช้ทักษะบางอย่างเพื่อรู้จักพ่อแม่ของเขาว่ากงเวินเต๋อเป็นคนหนึ่งของฝาแฝดจริงๆ ตอนที่เขาเกิดในตอนนั้นครอบครัวยากจนเกินกว่าจะเลี้ยงลูกสองคนได้ พวกเขาตัดสินใจและทิ้งโดยจับไม้ยาวและสั้น พ่อแม่ของเขานำเด็กที่ถูกทิ้งไปไว้หน้าวัดในหมู่บ้านใกล้เคียง และไม่ได้รู้เรื่องเด็กตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ด้วยเงื่อนงำนี้คดีทั้งหมดจึงสามารถอธิบายได้ในคราวเดียว ศพชายในที่เกิดเหตุไม่ใช่กงหวินแต่เป็นน้องชายฝาแฝดของเขา กงเวินเต๋อคือฆาตกรเด็กชายตัวเล็กๆเห็นพ่อของตัวเองฆ่าแม่และยายของเขาดังนั้นเขาจึงเสียสติ บางทีเด็กน้อยอาจอยู่ในรายชื่อฆาตกรรมของกงเวินเต๋อด้วย อย่างไรก็ตามคำกล่าวที่ว่าแม้เสือที่ดุร้ายมากก็ไม่ยอมกินลูกของตัวเองเป็นเรื่องจริง และในที่สุดเขาก็ไม่ได้ฆ่าเด็ก หลังจากฟังเรื่องยาวของเฉินซีแล้ว หลินตงซูและเผิงซีจื้อก็ตกใจเป็นเวลานานและพูดไม่ออก เฉินซีกล่าวต่อว่าฟังดูไร้สาระใช่ไหม ความจริงบางครั้งไร้สาระยิ่งกว่านวนิยาย อันที่จริงมีตัวอย่างมาก่อนสำหรับคดีฆาตกรรมประเภทนี้ ที่ฝาแฝดแลกเปลี่ยนตัวตน ในเท็กซัสมีน้องสาวฝาแฝดคนหนึ่งที่ฆ่าพี่สาวของเธอและอาศัยอยู่กับพี่เขยไม่กี่เดือน ต่อมาเนื่องจากอุบัติเหตุไฟไหม้ที่เปิดเผยเงื่อนงำ ตำรวจพบศพของเธอในบ้าน ตำรวจก็ตอบแบบเดียวกับคุณในตอนนี้ ต่อมาพวกเขาก็รู้ว่าคนที่ตายคือพี่สาวฝาแฝดของฆาตกร หลินตงซูถามว่าคุณคิดว่าเขาจะหนีจากเมืองหลงอันได้หรือไม่ ที่คุณขอให้พี่ชายของฉันหาคนที่คล้ายกับกงวินใช่ไหม ไม่ใช่ จริงๆแล้ว ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขายังคงอยู่ในหลงอัน ผมขอให้เพื่อนคนขับช่วยหาประกาศคนหายล่าสุด แต่ไม่มีบุคคลดังกล่าวที่คล้ายกับกงหวิน ถ้าผมเป็นเขาผมจะซ่อนที่ไหน ผมจะแสร้งเป็นฝาแฝดของผมและใช้ชีวิตแทนตัวตนของเขา เมืองหลงอันกว้างใหญ่มาก ตำรวจคงคิดไม่ถึงว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้ แม้ว่าคิดจนหัวจะระเบิดก็ตาม หลินตงซูมองไปที่เฉินซีด้วยความประหลาดใจ เธอคิดว่าเขาแค่นอนเล่นเมื่อ2 วันที่ผ่านมา ปรากฏว่าเขาได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างอย่างลับๆและเกือบจะเสร็จสิ้นการสืบสวนคนเดียว คนเดียวทำได้ดีกว่าทีมงานทั้งหมด เธออดไม่ได้ที่จะถามซ้ำในใจ เฉินซีคุณเป็นใครกันแน่ ผมค้นพบระหว่างการชันสูตรศพว่าผิวหนังด้านจำนวนมากบนร่างกาย และกระดูกสันหลังก็มีหมอนรองกระดูกเคลื่อนเล็กน้อยผมเดาว่าเขาเป็นคนใช้แรงงาน ผมจะแจ้งผู้กองหลินและสอบสวนตามเบาะแสนี้ เผิงซีจื้อเตรียมกดโทรศัพท์บนโต๊ะ ผู้กองเผิงขอบคุณ เฉินซีหันหลังกลับและจากไป ระหว่างทางหลินตงซูแสดงสีหน้าไม่พอใจอย่างมาก สิ่งนี้ไม่ได้รอดพ้นสายตาของเฉินซีเขาถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณ ไม่มีอะไร ให้ผมเดาก่อนหน้านี้ผมบอกคุณว่าผมจะช่วยคุณสร้างผลงาน แต่ตอนนี้ความจริงถูกบอกโดยเผิงซีจื้อ คุณจึงไม่มีความสุขใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ว่าใครจะไขปัญหาอาชญากรรมได้นั่นเป็นสิ่งน่ายินดี ฉันดูเป็นคนใจแคบขนาดนั้นเลยเหรอ หลินตงซูหน้ามุ่ย เฉินซีเริ่มส่งข้อความจากโทรศัพท์มือถือของเขาหลังจากนั้นก็กล่าวว่า ข้อมูลที่แบ่งปันเป็นพื้นฐานของความร่วมมือ ถ้าผมซ่อนสิ่งต่างๆมันจะเสียทรัพยากรและเวลาของทีมงานทั้งหมด นี่เป็นหลักการและอุปนิสัยของผม การบอกพี่ชายของคุณเป็นสิ่งหนึ่ง แต่พี่ชายของคุณอาจไม่สามารถจับคนนั้นได้ ผมมีวิธีเร็วกว่าที่จะจับกงหวิน มันคืออะไรดวงตาของหลินตงซูเป็นประกาย ตามผมไปที่สำนักงานหนังสือพิมพ์